ก็สวัสดีน้องๆนะครับพรุ่งนี้จะสอบกันแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มาดูข้อสอบโค้งสุดท้ายกันหน่อยเนาะ ก็พี่ได้ทำสรุปมาแล้วนะครับตามโพสต์เนาะแต่ว่าวันนี้จะมาขอขยายความให้ฟังนิดนึงนะครับ ก็จะมีสมองทั้งหมดสองส่วนนะครับที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือในกลุ่มของสมองส่วนหน้านะครับแล้วก็สมองส่วนหลังซึ่งเป็นสมองส่วนที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ถูกไหมครับ อ่ะถ้าเป็นสมองส่วนหน้านะครับบริเวณที่มีเนื้อสมองเยอะที่สุดก็คือส่วนของ cerebrum ถูกไหมครับ มีขนาดใหญ่ที่สุดทำหน้าที่ในการเรียนรู้จดจำภาษานะครับ ควบคุมการเคลื่อนไหวรวมถึงมีผลต่อการมองเห็นนะครับซึ่งผลของการมองเห็นก็คือบริเวณของ occipital lobe นั่นเองนะครับ แล้วยังเกี่ยวข้องกับความฉลาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีแนวโน้มฉลาดมักจะมี cerebrum ที่เป็นครับใหญ่กว่าปกติถูกไหมครับ ส่วนบริเวณต่อมานะครับเป็นสมองส่วนไฮโปทาลามัสเป็นติ่งเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่ามีความสำคัญค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเป็นศูนย์กลางในการควบคุมอุณหภูมิสมดุลน้ำรวมถึงความดันเลือดนะครับ นอกจากนั้นก็ยังหลั่งฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ เอ ดี เอช รวมถึงออกซิโทซินด้วยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นต่อมใต้สมองหรือว่า pituitary gland นะครับเป็นศูนย์กลางของระบบต่อมไร้ท่อซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางนะครับในการหลั่งฮอร์โมนต่างๆที่ไปกระตุ้นการทำงานของร่างกายนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสมองส่วนหลังก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามส่วนที่สำคัญส่วนที่หนึ่งก็คือ cerebellum นะครับมีคำว่า bellum มาเพราะฉะนั้นเป็นจุดนะครับที่ใช้ในการควบคุมการทรงตัว นะครับเวลาเราดื่มสุราหรือว่าดื่มเหล้าอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้สมองส่วนนี้ถูกปิดกั้นการทำงานแล้วก็จะเดินเซนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถูกทุบบริเวณนี้เป็นไงครับก็จะเกิดอัมพาตถูกไหม อ่าสมองส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วน pons นะครับควบคุมการหายใจร่วมกันกับ medulla oblongata นะครับนอกจากนั้นก็ยังเกี่ยวข้องกับการควบคุมนาฬิกาชีวิตเช่นวงจรการหลับการตื่นต่างๆถูกไหมครับ แล้วก็ยังควบคุม เกี่ยวกับการเคี้ยวอาหารอีกด้วยนะครับส่วนสมองสุดท้ายนะครับก็คือ medulla oblongata เนาะ เป็นจุดศูนย์กลางของระบบประสาทอัตโนมัติอะไรที่ร่างกายเราทำ อัตโนมัติเราคิดไม่ได้นะครับจะเป็นสมองส่วนนี้เนาะเช่นการ peristalsis ต่างๆรวมถึงการควบคุมจังหวะการหายใจ นะครับ อ่า ยังเกี่ยวข้องกับการไอจาม แล้วก็กลืนอาหารเหมือนกันนะครับ คราวนี้เนี่ยมีสมองส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เรากลั้นหายใจได้ก็คือสมองส่วน cerebrum แต่สมองส่วน medulla oblongata จะเป็นตัวกระตุ้นให้เราหายใจในที่สุดไม่ว่าเราจะกลั้นหายใจนานขนาดไหนนะครับสุดท้ายเราก็ต้องหายใจด้วยการกระตุ้นของ cerebrum อยู่ดีนะครับ เอ้ยด้วย medulla oblongata นะครับโทษทีอ่ะคราวนี้มาดูโจทย์กันบ้างนะครับผู้ป่วยจากอุบัติเหตุคนหนึ่งนะครับนึกถึงสิ่งที่พูดแต่ไม่สามารถพูดออกเสียงได้นะครับเป็นความผิดปกติของสมองบริเวณใดนะครับสมองเหล่านี้ก็จะอยู่บริเวณของ cerebrum ทั้งหมดเพราะฉะนั้น มีทั้งหมดสี่ lobe นะครับ lobe ที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะครับมันก็คือ lobe ด้านหน้านะครับก็คือ frontal lobe นั่นเองเนาะ ในข้อที่สองข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการควบคุมโดยไฮโปทาลามัสนะครับ ไฮโปทาลามัสไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหายใจการหายใจเป็น pons แล้วก็ medulla oblongata นั่นเองนะครับ